ท่านผู้ชมคะวันนี้เนี่ยตอนแรกรอคอยกันนะคะหวังว่าจะมีบทสรุปเรื่องของเด็กแปดขวบที่เรียกกันว่าลัทธิเชื่อมจิตเพราะว่าศาลเยาวชนและครอบครัวสุราษฎร์ธานีเขานัดไต่สวนแต่วันนี้อันดับแรกไต่สวนไม่เสร็จนะคะเลื่อนอันดับที่สองคือศาลนัดฟังคำสั่งในการนัดไต่สวนนัดหน้าคือสองกรกฎาคมเลยค่ะล่าสุดเนี่ยทางเพจของเป็นหนึ่งนะคะมูลนิธิเป็นหนึ่งก็โพสต์เรื่องนี้ค่ะศาลนัดฟังคำสั่งสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ
แฮชแท็กเชื่อมจิต นัดฟังคำสั่งแปลว่าจะต้องมีคำสั่งอย่างหนึ่งอย่างใดออกมาย้ำอีกทีนี่คือคดีที่ทางพม.และเจ้าหน้าที่รัฐหลายหน่วยงานนะคะร่วมกันร้องขอต่อศาลเพื่อให้มีการคุ้มครองสวัสดิภาพของน้องแปดขวบ เดี๋ยวจะมาไล่เรียงในส่วนของศาลว่าวันนี้มีความเคลื่อนไหวอะไรยังไงบ้างทำไมสุดท้ายถึงเลื่อน แต่คือวันนี้มันมีอีกคลิปหนึ่งออกมาค่ะพี่ไก่ท่านผู้ชม
ครับ
เออเป็นคลิปที่เพจเป็นหนึ่งเหมือนกันนี่แหละค่ะ แล้วก็อีซ้อขยี้ข่าวสามด้วย พูดถึงคลิปคลิปหนึ่งที่น้องแปดขวบคนนี้ เหมือนกับไปแย่งโทรศัพท์ของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งมีการระบุว่าเป็นแอดมินแย่งมาแล้วโอนเงินออกจากบัญชีของผู้หญิงคนนี้เข้าบัญชีตัวเอง
โอ้ยมีถึงไปป่ะบัญชีเนี้ยไม่ถึงเห็นไหมไม่แค่เนี้ยเอง
เพื่อจะให้บัญชีตัวเองเงินครบแสน โอนเงินออก เจ็ดพันบาท
ไม่ถึงไม่ถึงอาจารย์เดี๋ยวเปิดบัญชีข้างหลังเลย
แล้วผู้หญิงคนนี้ก็พยายามห้ามนะคะบอกว่าโอ๊ยเงินเดือนทั้งเดือนเลยนะเอาออกไปหมดตูดแน่เลย พยายามจะดึงออกพยายามจะห้ามแต่ที่สุดเนี่ย
โอ้โหอาจารย์ได้สะอาด
อุ้ยเจ็ดพันหมดตูดเลยนะอาจารย์เนี่ยทั้งเดือนเลยนะ
ตามคลิปเด็กแปดขวบก็โอนได้สำเร็จ พอโอนสำเร็จผู้หญิงคนนี้ทำยังไง ยกมือไหว้ท่วมหัวสา
อาจารย์
อุ้ยอาจารย์หมดตูดเลยนะ
ธุ หลังจากนั้นเด็กแปดขวบพูดออกมาว่าพญานาคสีทองคนถ่ายคลิปพูดแล้วโอ๊ยคุ้มแล้ว เจ็ดพัน
อุ้ยเจ็ดพันหมดตูดเลยนะอาจารย์เนี่ยทั้งเดือนเลยนะ อาจารย์ไม่แกล้งไม่ไม่แกล้งไม่แกล้ง
อาจารย์
อุ้ยอาจารย์หมดตูดเลยนะเนี่ยอาจารย์ไม่ได้หมดตูดเจ็ดพันเนี่ย อาจารย์นะคะ แม่น้อง ค่ะสาธุค่ะ โอนบอกมาเลยนะน่ะบอกมาเลย หมดตูดไปแล้วเจ็ดพัน ก็เลย
ฮะ
จริงเหรออาจารย์
โอ้โหคุ้มมากเลยนะเนี่ย
คนลุกเลย
คุ้มมากเลยอาจารย์
โอ้ยอาจารย์
ที่ก็คุ้มสุดๆ ดีดีกว่าเป็นปุ๋ยไปนะ <laughs> อาจารย์บอกว่าลูกอาจารย์นี่เป็นปุ๋ยเลยนะอาจจะเป็นปุ๋ยไปด้วย เย้
สีทองเหรออาจารย์
สีทองสีทอง
เสกจากขี้ใช่ไหมอาจารย์
ถามอะไรอีกไหมถามอะไรอีกไหม
ถามอะไรอ่ะ
เจ็ดเจ็ดพันจะให้คุ้มแล้ว เอาไม่ให้ถามแล้ว
นั่นแหละค่ะ คือพอโอนเงินได้เสร็จอย่างที่เห็นนะคะ
โอ้อาจารย์
ว่าผู้หญิงเจ้าของโทรศัพท์ก็ยกมือขึ้นไหว้สาธุ แล้วเด็กแปดขวบก็พูดว่าพญานาคสีทองเท่านั้นแหละ
อาจารย์
คนที่อยู่ในคลิปทั้งคุณผู้หญิงคนนี้แล้วก็ผู้ชายที่ถ่ายคลิปก็เหมือนพากันดีใจ แล้วก็บอกว่าคุ้มมากเลย เจ็ดพัน บาท เด็กแปดขวบก็บอกเราอะคุ้มเขาไม่คุ้ม
อาจารย์
แล้วก็หัวเราะ
หมดตูดเลย
อืม ซึ่ง มีการบอกด้วยนะคะ ว่าอุ้ยสีทองเหรอ อาจารย์ ผู้หญิงคนที่ถูกโอนเงินออกไปสีทองเหรอสีทองเหรอ แบบนี้ละค่ะ เรื่องนี้นะคะ คุณต้นอ้อประธานมูลนิธิเป็นหนึ่ง หรือคุณชลิดาพละมาศค่ะ วันนี้ก็พูดถึงเรื่องคลิปนี้ด้วยนะ บอกว่าคลิปนี้ส่วนตัวมองว่าสะท้อนให้เห็นชัดเจนเลยว่าเด็กแปดขวบพฤติกรรมไม่เหมาะสม อยากขอให้หน่วยงานรัฐก็คือสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ซึ่งเกี่ยวข้องโดยตรงขับเคลื่อนเรื่องนี้มากกว่านี้
ก็อยากให้ศาลเนี่ยนะคะท่านพิจารณาสั่งให้ครอบครัวนี้ยุติ นะคะการกระทำแบบนี้ยิ่งนับวันเข้ายิ่งนานเข้าเนี่ยเขายิ่งเหิมเกริมเขายิ่งไม่หยุดพฤติกรรมต่างๆเขายังมั่นใจว่าสิ่งที่เขาทำถูกกฎหมาย และเขาไล่ฟ้องประชาชนคนที่เห็นต่างแล้วทำไมหน่วยงานภาครัฐยังไม่ทำอะไรเขา ในส่วนของศาลพี่อ้อมไม่ไปก้าวล่วงนะคะอันนั้นเป็นอำนาจของศาลที่จะตัดสินอยู่แล้วตอนนี้มันก็เริ่มมีหลักฐานต่างๆออกมามากมายอย่างคลิปที่พี่อ้อได้มาเนี่ยเป็นคลิปที่เด็กเอามือถือไปโอนตังเองอะ แล้วแม่ไม่ได้ห้ามเลยไม่ได้คิดจะโอนตังคืนเขาเลยนี่คุณปล่อยให้ลูกคุณทำพฤติกรรมแบบนี้ได้ยังไงอันนี้ก็เห็นได้ชัดอยู่แล้วว่าคุณปล่อยปละละเลยในการดูแลลูกให้ทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายมันชัดเจนอยู่แล้วว่าพรบคุ้มครองเด็กแม่ไม่ต้องเอาไปฟาดหน้าใครแม่ควรจะเอามาดูแล้วก็ฟาดหน้าตัวเองมากกว่าไม่ใช่ปล่อยให้ลูกทำอะไรก็ได้ตอนนี้เด็กเป็นผู้วิเศษไงเด็กเข้าใจว่าสิ่งที่ตัวเองทำถูกต้องทุกอย่างฉะนั้นเองถ้าหน่วยงานภาครัฐที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงอย่างสำนักพุทธไม่ออกมาทำอะไรเขาก็จะมั่นใจว่าสิ่งที่เขาทำมันยังถูกต้องเฮ้ยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ยืดเยื้อมากมันเป็นเคสที่เกี่ยวกับศาสนาที่แบบยาวนานมากหกเดือนจะเข้าเจ็ดเดือนแล้วนะคะแล้วจะทำให้ประชาชน ออกมาสู้กันเองอย่างนี้เหรอคะ